ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หากสงสัยว่าเรามีโอกาสติดเชื้อไวรัสนี้ไหม สามารถใช้เครื่องออกซิมิเตอร์วัดค่าออกซิเจนที่ปลายนิ้วได้ เรามาดูขั้นตอนการใช้งานเครื่องออกซิมิเตอร์ของ HIPBiotech กันนะคะ หลังจากแกะกล่องแล้ว ใส่แบตเตอรี่ขนาด สาม เอ จำนวน สอง ก้อน และปิดฝาเครื่องให้เรียบร้อย กดปุ่มเปิดใช้งานเพื่อเริ่มการวัดค่า บีบตัวเครื่องด้านคำว่า push แล้วสอดนิ้วมือ ขั้นตอนนี้แนะนำให้วางนิ้วมือให้นิ่ง เพื่อความแม่นยำในการวัดค่านะคะ หากค่าที่วัดได้มากกว่า เก้าสิบห้า แสดงว่าปอดของเรายังทำงานได้ปกติ แต่หากต่ำกว่า เก้าสิบห้า แนะนำให้ปรึกษาแพทย์หรือตรวจด้วยวิธีอื่นๆร่วมด้วย ได้แก่ Antigen Test Kit หรือวิธี พี ซี อาร์ แล้วเราจะผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันนะคะ